นี่คือร้านกาแฟ ชื่ออะไร
แว่แหน่แว่แหน่
ไหน ก็จะร่มรื่นด้วย
ต้นไม้
ต้นไม้ครับ
แล้วก็ของ คนชอบของเก่าเกวียนก็มี
ครับ
ร้านตัดผมก็มี
ใช่
เก้าอี้ตัดผมก็มี
เราจะไปรับกาแฟข้างในนะครับเชิญเลยครับ ครับตอนนี้กาแฟมาแล้วนะครับ
มาครั้งแรกนะเนี่ย
มาจากไหนคะ
ก็
มาจากอำนาจเรานี่แหละ
ครับอยู่อำนาจนี่แหละครับ
คือผ่านแต่ไม่เคยแวะไง
ลองแวะหน่อยอะ
ครับมาซื้อแต่ต้นไม้
อ๋อค่ะ
เปิดนานหรือยังครับ
ก็เปิดได้พักแล้วอะค่ะ
ชิวๆพี่บู
นี่ไงพี่ผมอยากให้พี่ปลูกต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอาไว้บังแดดด้านมุมที่แดดส่องแล้วก็พี่จะมี อย่างเงี้ย ไว้นั่งชิลเล่นสวยมาก ต้นว่า
พี่บู ไอ้กาแฟเขาเป็นไงรสชาติ
โอเค
ของนิวอะไร
White choc
White choc ครับ
คือ ช็อกโกแลตมันจะมีสีดำไอ้น้ำตาอะไรแต่อันนี้เป็นช็อกโกแลตสีขาว
ดำ ดำ
white choc
อืม มันมีไว้กาแฟไหม
มีมั้ง รถเข็นเขาก็ยกขึ้น
เขามีเวลาดูแลให้ด้วยไหม
ไม่จนแต่ไม่ตายเขารับรองผลแต่ว่าพวกนี้มันติดอยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
พี่บูเคยซื้อ
ซื้อ
ร้านนี้ใช่ไหม
เคยซื้อร้านนี้
เอาละครับไปถึงนี่เลยเหรอ
นอกจากจะได้ชิมกาแฟแล้วก็ยังเดินดู
ใช่
ไม้
ถ้าชอบต้นไม้อ่ะควรมาเลย นี่ราคามันจะอยู่เนี่ยอย่างเงี้ย15เนี่ย 15,000
โอ้
นี่มาดูนี่เขาเขียนอย่างเงี้ย
อ๋อ 15
อันเนี้ย22,000
อ๋อ 22
โอ
อะไรประมาณนี้
้ ต้นอันนี้ต้น
จานไอ้ต้นจาน
เออ
จริงๆต้นนั้นน่ะนิยมสูงสุดคือต้นมั่งมีหรือต้นชะมัง
ที่นิยมใช่ไหมครับ
คือนิยมหมดทุกต้นที่มาวางอยู่ตรงนี้
โอ้ต้นอะไรเนี่ยอ๋อแค
น่าจะแค่นั้น
ใช่
แต่ดูลำต้นดิเขาวัดเป็นขนาดความแพงมันยื่นขึ้นอยู่ที่พันธุ์ที่นิยมแล้วก็ขนาดของลำต้นว่ากี่เมตรกี่นิ้วกี่อะไร
ไอ้นี่40,000เหรอ
ใช่อยู่ที่ขนาดพี่ดูลำต้นดิ
ต้นอะไรเนี่ย นี่มันต้นอะไร
น่าจะเป็นต้น ไม่แน่ใจว่าชะมังไหม มั่งมีหรืออะไร
อืม
พี่ดูลำต้นดิ
โอ้
คือมันได้รับความนิยมคือหนึ่งไอ้พวกปั๊มน้ำมันที่สร้างมาใหม่มันก็จะมายกไปเลยอะนะ
คืออย่างนี้
ปั๊มน้ำมันมันก็เหมือน
แต่ใช่ว่าเขาจะขายได้ทุกวันนะเนาะมันก็
ใช่ มันต้องมีค่า
ต้นทุน
เวลา
เคนรถค่ายกรถเจ้าไอ้ช่างอะไร
อ่า โอ้ต้นนี้มันยกมายังไงใหญ่มาก
มีต้นจานนะ เป็นต้นจานที่แบบว่าโอ้โห
ครับผม